บทที่ 16 ภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราช ผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่ 17 อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะโกมหิ กัมมทายโย กัมมโยนิ กัมมมันทุ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งที่อาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกัง วาตัสสะหายาโทภวิสสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวกขิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทที่ 18 พรหมวิหารภาวนา เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตัตละโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตะทโวจะเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติอาเสวิตายะภาวิตายะพหุรีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุชิตายะปริจิตตายะสุสมารัตถายะเอกาทัสสานิสังสาปาติกังขากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินปาปกังสุปินังปัสสติมานุสานังปิโยโหติอมานุสานังปิโยโหติเทวตาลักขันติลักขันตินาสะอัคเควาวิสังวาสัทธังวากมติตุวกะตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีทติอสัมมุโหกาลังกโรติอุตริงอปติวิชันโตธัมมโลกูปโคโหติเมตตายะอภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายะ Bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Atthi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Katīhākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti? Katīhākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti? Katīhākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti? Pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Dasahākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti? Sabbe sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti? Sabbā itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu.
อัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุอิเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภาลนาเมตตาเจโตวิมุตติกตะ เมหิ ทัสหากาเรหิทิสาภารนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปริมายทิสายะ สัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะอัตตะ อัต ทิสายะสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายะอัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะสัตตาเวราพยาปชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปริมายะ อนุทิสายะสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปฏิมายานุสายะสัตตาเวราพยาปชา อนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายะสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานิสายะสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายะสัตตาเวราพยาปชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพ อุป ริมายทิสายะสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปริมายาทิสายะปานาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปจิมายทิสายะปานาเวราพยาปชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุต รายทิสายปานาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายปานาเวราพยาปชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพ ปุรัติมายนิสายปานาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปฏิมายะ อนุทิสายปานาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะ อนุทิสายปานาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุสายปานาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายปานาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายทิสายปานาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุ สัพเพปุรติมายทิสายภูตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายภูตาเวราพยาปชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพ อุตตรายทิสายภูตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะ ภูตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพ Puratthimāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya อัตตภาวะปริยาปันนาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริรันตุสัพเพหิมายติสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพหิมายติสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอภยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุริมายติสายะ อิตถิโยอเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพา ปัจฉิมายติ สายะอิตถิโยอเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพพาอุตรายะ ทิสายะอิตถิโยอเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายทิสายะอิทิโยเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุริมายานุสายะอิทิโยอเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายานุสายะ อิทิโยอเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพพา อุตรายานิสายะอิทิโยอเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพพาทักขินายนิสายะอิทิโยอเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาเหติมายาทิสายะอิทิโยอเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพพาอุป ริมายทิสายะอิทิโยเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพ ปุรัติมายทิสายะปุริสาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะ ปุริสาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายะ ปุริสาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะ ปุริสาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปฏิมายานิสายะปุริสาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุสายะปุริสาเวราพยาปชานีคาสุขี อัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะ อนุทิสายะปุริสาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุสายะปุริสาเวราพยาปชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพ heṭṭhimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sukhī Sabbe uparimāya disā anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya เทวาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปริมายา อนุสายเทวาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปฏิมายาวิสายเทวาเวราพยาปชานีคาสุขี อัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาวิสายเทวาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายวิสายเทวาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ เหติมายทิสายเทวาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพ อุปริมายทิสายเทวาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปุรติมายทิสายมนุสาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปจิมายทิสายมนุสาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายมนุสาเวราพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายมนุสาเวราพยาปชานีคาสุขี อัตตานังปริหารันตุสัพเพปริมายนิสายมนุสาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายนิสายมนุสาเวราพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตลา ยะอนุทิสายมนุสาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ทักขินายนิสายมนุสาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายมนปุ ทิสา มนุสาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุปริมาย ทิสายมนุสาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปริมายทิสายวินิปาติกาเวราพยาปชา อนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสาย วินิปาติกาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตลายทิสายวินิปาติกาเวราพยาปชา อนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสาย วินิปาติกาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปุรติมายนิสายวินิปาติกาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปฏิมายนิสายวินิปาติกาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตลายนิสายวินิปาติกาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายนิสาย วินิปาติกาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายนิสายวินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ อุปริมายา ทิสายา วินิปาติกา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุติ อิเมหิ ทะสะหาการเรหิ ทิสาผรณา เมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัง สัตตานัง ปีรณัง วัชเชตวา อปิรวา รณายะ อุปฆาตัง เว วัชเชตวา อนุปฆาเตนะ สันปาปัง วัชเชตวา อสันตาเปนะ ปริยาทานัง วัชเชตวา อปริยาทาเนนะ วิเหสัง วัชเชตวา อวิเหสายะ สัพเพสัตตา อเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุกขิโนสุขิตัตตาโหตุมาทุกขิตัตตาติเออิเมหิอัฏฐหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตาจาติเมตตาตังธัมมัง เจตยตีติเจโต สัพพพยาปาทาปริยุทธา เนหิ มุจจตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตา ธัมมวิหารภาวนานิทิตา บทที่ 19เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะ สีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังปันธามิสัพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังปันธามิสัพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพันธามิสัพโส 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 Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ